อืม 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 นี่ ชั้นที่สองนะครับ โอ้โหแล้วจะพลาดทำไม อ่าหมียักษ์ หมียักษ์ หมียักษ์แต่ยังไม่เห็นหมีเลย เหนียวเหนียว โอ้นี่เอาไปใช้ทำบับเบิ้ลได้ดีเลยเนี่ย อืม นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่โอ้โหเด้งปึ้งเลย อันไหนคือหัวมันเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยไม่ได้หรอก
อุ้ย เอา
นี่อ่ะ
โอ้ย
เราต้องตัดแล้วใช้เอาอันนี้ไว้ใช้เพราะว่า มัน มันของของมีประโยชน์
ก็กรีดตัวนี้สิกรีดอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ อืม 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 อ่ะอันนี้ออก ถึงว่าค่าส่งเป็นร้อย อ้าว ออกมาย่างออกมาย่าง โอ้ยตัว
เฮ้ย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 
ตัวนิดเดียวแต่ว่า
ไม่นิดเดียว
บับเบิ้ลมันใหญ่
หนักไหม
มันใหญ่ ฮะ
เร็วแบตมันอ่อนแล้ว
ไม่
อืม อืมเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เหม็นอ่ะเหม็นสีอ่ะ
โอ้ยเสียงสีตรงปกอยู่
สวย แต่แต่ต้องตากแดดไว้ก่อนไหม เอาไว้นอกบ้านก่อน
อันนี้มันเออไม่ไม่ได้
ระวังนะอย่าวางแรง เอ้ามันไม่ใช่ ปูนอะ
ไม่ใช่ปูนมันเป็นพลาสติก เป็นปูนไม่ได้หรอก
แกะของทุกวัน
อุ้ยมันเป็นคราบกาวอ่ะ
ใช้อันนี้เช็ดน่าจะออกมั้ง ใช้ทิชชู่เปียก
อืมเป็นคราบกาว
เนี่ย
โอ้อะไรเยอะแยะเลย
ตุ๊กตา
เออ
พี่ตินซื้อตุ๊กตาอีกแล้ว
เฮ้ยนี่นี่
อีกแล้วอะไร
ตรงนี้มันเป็นรอยอันนี้ว่ะมานี่มานี่เนี่ย เนี่ยมาดูดิเนี่ย
รอยอะไร อ๋อ เออเขา ข้างนั้นเป็นปะ อ๋อแสดงว่ามันยังไม่แห้งดีใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นรอยมันฝังเข้าไปเลยอ่ะ
ข้างนั้นเป็นไหมเดี๋ยวไปเปิดให้เขา
อุ้ยแตกด้วยแตก
นั่น
แตกนี่ ใช่ไหมรอยแตกใช่ไหมนั่นรอยแตกจริง
ใช่ดิ อ๋อ
นี่นี่นี่
ให้เขา
อุ้ยนี่ก็แตกนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือจุดนี้ มองไม่มองไม่เห็น
นี่นี่ นี่ด้วย
แล้วก็ข้างบน
นี่ อ่าอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกอ่ะ อุ้ยโอ้โห
อ้าว
แตกทั้งหัวเลย
อะไรอ่ะ อันนี้ก็เกือบเป็นนะเนี่ย อันนี้ก็เกือบเป็นรอย แต่ตรงข้างบนสวยอยู่
อืม เนี่ยแตกทั้งหัวเลยนี่นี่
แต่ว่าคือหัว หัวหลุดนะสิ
นี่
อ๋อเคน ดีที่โอเคอยู่
อืม เออ
ไป
อ่ะ
ทำไงดี
เดี๋ยวนะเอาตรงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่
หันดูข้างหลัง
นี่
อ่ะ ตรงมือเขาเป็นรอยบับเบิ้ล
อืมมือเป็นรอยแล้วก็ใหญ่ๆขึ้นเนี่ย มันแตกมันแตก
คือใหญ่ๆคือตรง หัว
อ่า
อู้ขนาดห่อมาดีนะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะมันแตกมาตั้งแต่ครั้งนั้นไหม
อืม แสดงว่าเพิ่งใหม่ๆแล้วยังแบบสีอยู่
เออ
โอเคยัง มันหกนาทีแล้วนะ
มานะ อ่าพอพอ